สวัสดีค่ะชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมค่ะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆจากคลิปนี้ไปค่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่เป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ก่อนนะ ไพ่มีแนวโน้มไม่โอเคอย่างไรไปปรับการกระทำก่อนได้นะคะนำคำแนะนำไปใช้ แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆหรือเรื่องสำคัญในเรื่องความรักเด็ดขาดนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นเพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะนะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือในเรื่องของงานเงินนะคะโชคลาภหรือว่าในเรื่องความรักก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้นะคะ ฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางค่ะ มีคอนเทนต์ดูดวงออกมาทาง Facebook TikTok นะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวของส้มใน Facebook ส่วนตัว ส่วนในเพจเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการไลฟ์สดดูดวงฟรี แบบถามตอบตัวต่อตัวเลยนะคะนะในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะคะ แล้วก็ ฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะนะอีกนิดนึงจะ สี่แสน ซับแล้วนะคะ ฝากกดกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพราะว่า ถ้าคุณลืมกดกระดิ่งบางทีส้มทำคลิปออกมาเยอะ แล้วคุณอาจจะพลาดบางคลิปไปได้นะ การกดกระดิ่งจะช่วยทำให้คุณไม่พลาดในคลิปของส้มนะคะ โอเค ก่อนจะไปถึงเรื่องไพ่คุยกันเรื่องดวงดาวนิดนึงค่ะ สำหรับชาวกันเนี่ยในเรือนปัตตานีหรือว่าในเรือนคู่ครองของคุณนะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่ในเรือนอริค่ะ <laughs> ระมัดระวังอารมณ์ ความหงุดหงิดใจ อุปสรรคปัญหา ในเรื่องความรักยังมีอยู่นะคะ ระวังคำพูดระวังอารมณ์ให้หนัก เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ในเรือนอริเนี่ย เอ่อมันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกว่าเรือนมรณะและเรือนวินาศด้วยซ้ำนะ นะในทางครูโหรเขากล่าวกันมาแบบนี้นะคะ นะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเลยอารมณ์อะไรต่างๆนะคะแต่ว่าในส่วนของ เอ่อเรือนที่มีดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอยู่เนี่ยคือเรือนปุตตะ ในบางคู่นะคะอาจจะมีเรื่องของ การตั้งครรภ์ อ่าการตั้งครรภ์การมีสมาชิกใหม่ในบ้าน นะคะ ในคนโสดบางคนอาจจะมีคนที่หน้าเด็กกว่านะได้กินเด็กหน้าเด็กกว่าหรืออายุอ่อนกว่าเข้ามาถูกใจ นะมันเป็นบางคนมีการเริ่มความสัมพันธ์ที่แบบหวานมาก นะคะส้มมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้สำหรับ ชาวกันไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือมีคู่นะด้วยความที่ว่าดาวศุกร์อ่ะอยู่ในเรือนปุตตะด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะคุณจะแลดูมีเสน่ห์แบบ เรือนปุตตะเป็นเรือนของการเริ่มต้น หรือว่าเกี่ยวกับเด็กก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เสน่ห์ของชาวกันจะมีเยอะ ด้วยความที่หน้าคุณอาจจะแลดูในช่วงนี้อ่อนกว่าวัยเปล่งปลั่ง แลดูแบบมีเสน่ห์แบบนั้น แบบสดใสอ่ะ น่ารักอ่ะ เออ ทำให้คนเข้ามาเยอะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคอ่ะ มาดูกันที่ไพ่นะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่ มาดูรวมกันตรงนี้นะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่หกเหรียญหัวกลับนะ มันเป็นเรื่องราวของการแย่งชิงได้นะคะ นะ เป็นเรื่องราวของการแย่งชิง เป็นเรื่องราวของการที่มีใครคนหนึ่งเป็นคนสาธารณะ เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่แบบฮอตอะ ฮอตมาก ฮอตมากๆ มีคนชอบเยอะอย่างที่บอก ชาวกันช่วงนี้เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาเยอะมากๆ คนมีคู่เนี่ย มีคู่แล้วใช่ไหม แต่ก็คือยังมีคนมาถูกอกถูกใจ บางคนทำงานที่จะต้องพบปะคนนะคะ หรือแบบมีคนจำนวนมากให้ความสนใจนะคะ พอเป็นแบบนี้มันสร้างความน้อยใจให้กับอีกคนหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่า ถ้าเราอยู่ในแง่มุมของคนสาธารณะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะแลดูดื้อๆเป็นพิเศษนะคะ เออ นะ อันนี้คือขึ้นไพ่เดอะซันหัวกลับ ความน้อยใจมันเกิดจากอะไร ระยะทางด้วยนะ ความน้อยใจเกิดจากการที่เหมือนกับเขาคิดไปเองอะ <laughs> เขาคิดไปเอง ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคงสนใจเขาน้อยลง คงมีคนเข้ามาชื่นชมเยอะละสิอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแปลความน้อยใจตรงนี้เป็นความดื้อนะคะ บางทีเราบอกอะไรเราพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟัง จะดื้อมีอะไรไหมดื้อแบบเด็กๆด้วยนะ แต่มันสร้างความหงุดหงิดนะ เอาจริงๆอะ คือการทะเลาะกันรุนแรงส้มไม่เห็นหรอกนะคะ อันนี้คือไพ่อ๋อห้าไม้เท้าหัวกลับ ส้มว่าไม่มีเรื่องทะเลาะกันรุนแรง และอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่มีเคมีสาธารณะหรือมีคนชอบเยอะนะ เป็นคนฮอตอะ จริงๆเขาก็ไม่ได้แบบ เขาไม่อยากมีปัญหานะ แล้วส้มว่าเขาก็พยายามอย่างมากที่จะโฟกัสนะคะ แค่ในเรื่องของของการทำงานหรือหรือโฟกัสกับแฟนอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่อยากทำให้แฟนเขาระแวงอะ เพราะว่าถ้าเป็นอันเนี้ยเป็นไพ่หัวตั้งจะเป็นการแบบระแวงกันเนาะ แต่อันนี้เป็นหัวกลับ เขาพยายามมากๆเลยนะคะ ที่จะไม่ทำให้เกิดการระแวงกัน สำหรับคู่ที่อยู่ด้วยกันดีๆนะ เออ นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็ยังมีความน้อยอกน้อยใจความดื้อกันเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หงุดหงิดนะ อันนี้ขึ้นไพ่เออชาวมิถุนนะ ขี้น้อยใจเก่งๆก็จะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ เป็นชาวสิงห์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีชาวมิถุนด้วย คือมันเป็นอารมณ์เซ็งๆกัน ส้มจะเรียกว่ามันเป็นเป็นอารมณ์ที่รักมากเกินไปจนเซ็งก็ได้ส้มจะบอกแบบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันมีไพ่ ผสานที่เป็นไพ่ผู้ที่มีอิทธิพลอีกว่าทำไมขึ้นไพ่ The Lover หัวกลับแล้วทำไมส้มถึงพูดแบบนี้ มันเป็นอารมณ์ที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามแล้วนะที่จะทำให้ไม่เกิดปัญหาในความสัมพันธ์แต่ว่ามันก็ยังทำให้เราเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะ เนาะจากการที่เราก็ไม่ได้พยายามสร้างปัญหาแต่ว่าคนรักก็แบบมามาจับมาจ้องเราอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนี้มันทำให้ความรักความหวานมันขาดหายไปนะ แทนที่เวลามีเวลามาอยู่ด้วยกันคุยกันดีๆคุณจะแบบคุยกับเราดีๆอ่ะหนึ่งถ้วยหัวกลับอ่ะ แทนที่คุณจะเป็นหนึ่งถ้วยหัวตั้งอ่ะคุยดีๆดิมอบสิ่งดีๆให้กันไหมอ่ะเออเล่นกันอะไรกันหรือชวนกันไปทานข้าวหรือทำกิจกรรมร่วมกันอะไรที่มันดีๆอ่ะ ที่มันเป็นพลังงานน้ำพลังงานสดใสอ่ะ พลังงานสวีทกันอ่ะ ทำไมไม่ทำ มันเหมือนแบบอ้าวความหวานก็ไม่เติมแล้วคุณก็มากลัวแล้วก็กังวลแบบนั้นอ่ะ พอมันมีการที่แบบ อีกฝ่ายหนึ่งเบื่อเราเซ็งแล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเราก็นิ่ง หรือแบบอยากจะลดความสัมพันธ์แล้วเพราะว่าเราพูดอะไรคุณก็ไม่ฟังอะ มาแล้วง้อ อันนี้คือไพ่ อัศวินไม้เท้า คนนี้เขารู้นะ ว่าเขาควรจะใช้เสน่ห์อะไรยังไงพูดจาดีอะไรตอนไหนแล้วเวลาเขามาง้อนี่เขาพูดดีมากนะ โอ้ยง้อดีมากๆคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่อยู่ไกลจากเราเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดอะ อาจจะอยู่คนละภาคถ้าเป็นจังหวัดเดียวกันก็ได้ แล้วเขาจะพูดดีเลยนะจากที่ก่อนหน้านี้ดื้อๆอะไรประมาณนี้นะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่เข้าใจเราสักทีแล้วพอเวลาเราอารมณ์เสียจริงๆขึ้นมาเขาจะแบบ ง้อแล้ว เป็นอะไรอะไรยังไง ทำเหมือนไม่มีอะไรทำเหมือนก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะในคู่ที่มีปัญหากันในคู่ที่ไม่ปกติมันมีเรื่องราวของการแย่งชิงเกิดขึ้นจริงๆและในบางคู่มันเป็นเรื่องของ ลูก เป็นเรื่องของลูกสมาชิกในครอบครัวที่เป็นลูกอาจจะ ดื้ออาจจะเป็นลูกติดอ่านะคะที่ทำให้เกิดอุปสรรคในความสัมพันธ์พยายามแย่งเวลานู่นนั่นนี่ ก็ต้องแบ่ง balance ให้สมดุลนะคะ อืมเพราะว่าจริงๆเด็กก็เป็นอะไรที่ต้องให้เวลาค่ะ นะเออส้มค่อนข้างให้ความสำคัญกับเด็กนะคะนะ ควรจะถ้าจะมีความรักใหม่หรืออะไรก็ควรที่จะ จัดให้มันสมดุลนะคะอย่าให้เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจประมาณนี้นะคะอืมในบางคู่จะเป็นแบบนั้นนะคะมันมีเรื่องของการแย่งชิงเวลากันจริงๆนะคะอ่ะประมาณนี้อ่ะมาดูผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกัน มาดูทางเขาว่าขึ้นไพ่อะไรบ้าง นะคะเขาจะทำอย่างไร ทำไมส้มถึงบอกว่าขึ้นไพ่ The Lover หัวกลับแต่ แต่ที่เป็นหัวกลับเพราะว่าอาจจะเป็นความเบื่อความเซ็งใน เสน่ห์ของตัวเองเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนรักมาแบบหึงหวงหรือรู้สึกน้อยใจ Operation ไพ่ใบนี้คือไพ่ชาวมังกร คล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับไพ่ The Devil นะคะ จะเป็นในลักษณะที่แบบ เสพติดอยู่ดีๆก็เสพติดทุกอย่างเกี่ยวกับคนรัก ขาดไม่ได้ เป็นอารมณ์ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็รักก็ใคร่ก็คลั่งรักหนักมากนะ อยู่ดีๆก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เขาอาจจะเล็งเห็นถึงเสน่ห์ชาวกันอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เสพติดทุกอย่างที่เป็นตัวชาวกันนะคะ ทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ ไม่รู้อะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือเงินทองหรืออะไร ความเก่งความฉลาดหรืออะไรอะไม่รู้อะ เขาเขารู้สึกว่าเขาถอนใจจากคุณไม่ได้ในปากเนี้ย ส้มถึงได้บอกว่าคลั่งรักหนักมากจริงไพ่ใบเนี้ย เสพติดแล้วก็เลิกกันยากมากๆด้วยและคุณกับเขาก็มีอารมณ์ร้อนคล้ายๆกันด้วยนะคะนี่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขารู้ว่าลึกๆคุณกับเขาเนี่ยมีอารมณ์คล้ายๆกันและคุณต้องการอะไรเขาก็รู้และคุณไม่ชอบอะไรเขาก็รู้อีก คู่เหมือนแหละ นะ Ace of Crystal นะคะอันนี้ก็คือไพ่ชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันนะมีการมอบของให้กันนะคะเนี่ย มันเป็นความรักที่แน่นมากๆเลยนะคะ และมันมีการสังเกตกันหนักมากด้วยมีการส่องมีการสังเกต แต่ส้มว่ามันผูกพันและหนักแน่นมากๆนะมีอุปสรรคปัญหาอะไรน่าจะผ่านไปได้นะคะระหว่างชาวธาตุดินด้วยกันเหมือนเพื่อนอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนแหละและอาจจะมีธุรกิจหรือมีเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยัง ยังมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่อะแบบนี้เลย นะคะอืมอาจจะมีการมอบของขวัญ หรือให้ของเปเงินกันด้วยนะ King of Wands นะคะอันนี้นะ ปักหลักนะเป็นอารมณ์ปักหลักคนนี้เขาจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นคนมีวุฒิภาวะและบางทีความคิดอาจจะแก่กว่าหรือหน้าแก่กว่าชาวกัน นะ ลักษณะของเขาเป็นคน smart นะคะเป็นคนแบบ วุฒิภาวะดีอะความคิดดีอะเออนะ แล้วเขาไม่ไปไหนอะ <laughs> เขามองอนาคตเนี่ยเขามองอนาคตกับชาวกันไว้เยอะมาก ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเกเรหรืออะไรไม่รู้อะว่าเขาจะเป็นนิสัยยังไงแต่สิ่งหนึ่งถ้าเขาอยู่กับชาวกันแล้วเป็นตัวจริงของชาวกันนะส้มบอกเลยว่าเขาจะปักหลักอยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่ไปไหนแล้วเขาคิดแบบนี้ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้แหละ จะไปไหนทำไม ขี้เกียจขี้เกียจที่จะต้องไปศึกษาคนอื่นเพราะเขาเป็นคนชอบทำงาน จริงๆเขาเป็นคนชอบทำงานนะคะแล้วเขาอาจจะประทับใจชาวกันตรงที่ว่าชาวกันชอบทำงานนี่แหละ อ่ะ มาดูสามใบ ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูรวมกันตรงนี้นะคะ ได้ทุกราศีเลยนะ ผู้ที่มีอิทธิพลหรือเป็นคนที่ชาวกันคิดถึงมากที่สุดนะคะ เขาทำอย่างไรกับคุณ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขามีอะไรเขาก็อยากจะให้คุณ หรือเขาก็อาจจะอยากได้จากคุณก็ได้ นะ มันเป็นอารมณ์ของการที่เป็นเสพติด ถ้าคนที่อยู่ด้วยกันดีๆนะ เป็นอารมณ์ใจร้อนเสพติดไม่อยากห่างคุณไปไหน อยากจะเปย์คุณอยากจะได้จากคุณมันมันทั้งอยากได้อยากรับจากคุณ และเขาไม่อยากไปไหนเลย ก็จะอยู่กับคุณอย่างนี้แหละ ถ้าดูดีๆนะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณจะรู้เลยชาวกันว่าช่วงเนี้ยแฟนคุณจะค่อนข้างหนึบๆหน่อยอะ <laughs> ติดๆหนึบๆอะอารมณ์ประมาณนั้น นะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่ตัวเขาเองก็เป็นคนร้ายๆแบดๆและอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เก่า ที่ยังไม่จบไม่สิ้น คุณเขาก็จะเอา ชาวกันเขาก็จะเอา คนอื่นเขาก็จะเอา ใหม่ๆเขาก็จะเอา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวกันที่เป็นตัวจริง นะ เขาก็จะให้ชาวกันเป็น number one เขาจะไม่ไปไหนเลยนะคะ แต่คนอื่นก็คือไปไปมามา คนอื่นก็คือเป็นขนมของหวาน ส้มไม่ได้จัดนะคะ ส้มจะขอข้ามการจัดไปว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะ แต่เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเป็นไปในทิศทางที่ความสัมพันธ์มีปัญหา นะ ก็คือเขาก็คือจะแบบ ก็มีอ่ะ เจ้าชู้อ่ะ มีแน่นอนอ่ะ The Devil อ่ะ เจ้าชู้ damage แรงด้วย เวลาไปชอบใครไปมองตาใครนี่บางทีหลงเขาง่ายนะคนนี้นะ คนนี้เขาก็มีเสน่ห์พอๆกับชาวกันเลย นะ แต่ช่วงนี้เขาค่อนข้างหลงชาวกันมากเป็นพิเศษด้วย หลงคนอื่นด้วย หลงชาวกันมากเป็นพิเศษด้วย เขาจะรู้สึกว่าถ้าชาวกันมีคนเข้ามาแบบถูกใจ เขาก็จะรีบมาแย่งชิงมาล่า คนอื่นๆ เบอร์สองเบอร์สามก็ก็ไม่เอา ก็ไม่เอาพักไว้ก่อน อารมณ์นั้นนะ มาดูกันที่ คนโสดนะคะ โสดสนิทอาจจะมีแค่คนคุยแต่ไม่มีการเคยคบแบบมีสถานะนะ โสดสนิทชาวกันเนี่ย โอ้มีคนเข้ามาเยอะแน่นอน มีคนเข้ามาเยอะ และบางทีเนี่ยหน้าเด็กกว่าคุณ หรืออายุอ่อนกว่าคุณ มีเด็กดื้อๆเข้ามาชอบ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้ เด็กดื้อๆมาชอบ แต่คุณยังไม่ได้มี passion อะไรกับใครมากเป็นพิเศษอะ ยังไม่พร้อมอะ เออ ขอเป็นเพื่อนไปก่อนนะ ถ้าใครเข้ามาก็ได้ คุยคุยกันไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ก็คุยดีนะคะ มีคนแบบสม่ำเสมอดีๆ มีเสน่ห์หล่อๆก็มีเข้ามานะคะ แต่ชาวกันก็คือแบบ ชาวกันไม่ได้มองที่หน้าตา เออ ชาวกันไม่ได้มองคนที่หน้าตา หล่อก็ดีไม่หล่อก็ไม่เป็นไร อาศัยแบบคุยรู้เรื่องหรือว่าชาวกันให้ความสำคัญกับ inner ของความเหมือนกัน อินในเรื่องเดียวกันไปด้วยกันนะโอ้อันนั้นจะทัดใจมากๆเลย นะคะ นะอันนี้อาจจะมีเป็นชาวต่างชาติเข้ามาก็ได้นะคะเป็นคนประเทศเดียวกันแต่ภูมิลำเนา ภูมิลำเนาอยู่คนละภาคก็ได้นะเนี่ย จีบหนักมากตื้อหนักมากนะ คุณให้เวลากับตัวเองด้วยแล้วคุณยังไม่รีบร้อนนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาเพราะคุณรู้สึกว่าโอเคคนที่เข้ามาบางคนก็ล้อหล่อนะบางคนก็ดีดีนะคะแล้วก็คุยดีคือแบบสม่ำเสมอดีแต่ว่า เรายังไม่รักเขาเพราะเรารู้สึกว่าเขายังไม่เหมือนเรา มันมีจุดบางจุดที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้อินในเรื่องเดียวกับเราอะ หรือมันมีจุดบางจุดหรือหลายๆจุดที่มันไม่เหมือนเราอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมันยังไม่อินนะมันไม่อินแล้วให้ทำไงอะ หล่อขนาดไหนก็ยังไม่อินนะคะ <laughs> หล่อสวยหน้าตาดีขนาดไหนก็ยังไม่ค่อยอินนะ ขอเวลาประมาณนี้นะคะก็จะพูดขอเวลาดีๆแหละนะชาวมังกรเนี่ยชอบคุณหนักมากชาวมังกรพฤษภกันส่องดูคุณตลอดเลยอาจจะเป็นคนเคยคุยเก่านะชาวมังกรอ่ะเป็นคนเคยคุยเก่าๆอาจจะมีการกลับเข้ามาแล้วเขาเน้นในเรื่องการมีความสัมพันธ์ ในในเรื่องบนเตียงเยอะด้วยนะคืออยากได้คุณเรื่องแบบนั้นก่อนเลยอันดับแรกนะ แทบจะอดใจไม่ไหวอะประมาณนี้เลยก็ก็ระวังนะ <laughs> เพราะว่า คนโสดไม่ว่าจะเป็นโสดแบบไหนก็ตามนะระวังการตั้งครรภ์นอกสมรสนะคะระวังการตั้งครรภ์แบบก่อนนะเนาะเอออันอันนี้ต้องระวังนะ ดูแลตัวเองให้ดีถ้ายังไม่พร้อมนะ นะคะอืม ส่วนใหญ่ชาวธาตุไฟจะมาค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย อาจจะเจอกันในที่ทำงานด้วย นะคุณอาจจะเจอคน smart รูปร่างดีเลยช่วงเนี้ยเออนะชาวกันนะ มาดูกันที่ชาวกันที่มีคนคุยคบหรือคุยนะคะไม่ถึง หกเดือนนะมีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ได้นะ แต่คบหรือคุยไม่ถึงหกเดือน มันมีการแย่งชิงตั้งแต่คุยกันและในช่วงต้นปักเนี่ย นะคะมันมีเรื่องของการที่ อาจจะเป็นชาวมังกรด้วยก็ได้นะเนี่ย เด่นเด่นก็คือชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มี นะคะ คือเราหรือเขาเนี่ยแหละไม่ได้คุย เพียงคนเดียวอะไม่ไม่ได้คุยแค่แค่เนี้ยแต่มีการคุยกับคนอื่นๆด้วยหรือมีการเข้ามาหลอกลวงในความสัมพันธ์ด้วยระวังชาวมังกรให้ดีนะระวังชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมันมีเรื่องของการที่เขาเป็นคนพูดจาดีแหละแต่ว่า เฮ้ยเขาเขามีคนคุยอีกหรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะแล้วพอเราคุยไปเรื่อยๆอะมันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เข้ากันอะ เราคิดไม่เหมือนกันเลยอะคุณมันก็เลยทำให้เราอาจจะอยากลดสถานะ พอเรารู้สึกอยากลดสถานะ เขาจะเข้ามาหนักกว่าเดิม เขาคนที่คุยกับเรา หรือเราเองก็ได้นะคะ สลับกันได้ ฝ่ายที่แบบถูกลดสถานะจะจะตื้อเลย กลับมาขอโอกาสจะตื้อจะแบบอยากได้จะเป็นอารมณ์นั้นเลยนะคะ มันอาจจะเกิดอาการน้อยใจเกิดขึ้นกันก็ได้ เพราะว่าในนี้มีคนที่ฮอตฮอตอยู่อาจจะเป็นชาวกันหรืออีกฝั่งหนึ่งก็ได้ พอมีความฮอตเกิดขึ้นในคนใดคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งจะน้อยใจแล้วก็ดื้อไม่ค่อยฟัง มันก็เลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เหมือนกันแล้วไหมเราไม่ได้อินในแบบเดียวกันไม่ได้เข้าใจกันแล้วป่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราคุยกันน้อยลงก็ได้ หรือห่างกันสักพักไม่ละเอาไม่ยอม ไม่ยอม อีกฝ่ายนึงก็คือไม่ยอมนะ ฝ่ายที่ขี้น้อยใจนั่นแหละ คิดมากไปเองอะก็คือไม่ยอมนะคะ เอ่อ ชาวธาตุดินเนี่ย มังกรพฤษภกันเนี่ยก็จะแน่นๆเลยก็จะอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนนะ ชาวธาตุไฟเนี่ย เมษสิงห์ธนูชัดมาก ชาวธาตุไฟกับชาวธาตุดิน ส่วนชาวธาตุน้ำอ่ะ มีนกรกฎพิจิกอ่ะ ในการคุยกันอ่ะ มันอาจจะมีการแบบคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดตัวก็ได้ น่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะคะ เออ แต่ว่าคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน อาจจะมีปัญหาได้แหละในการคุยกันนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ หรือเนี่ยมีปัญหาน้อยใจอะไรกัน แต่ว่าส้มคิดว่ากับชาวธาตุน้ำมีแนวโน้มที่จะเปิดตัวมากที่สุดนะคะ กับชาวกันนะ แล้วก็ในเรื่องของคนโสดที่มีคนเก่านะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ย ถ้าจะมีกลับเข้ามาก็ <laughs> เหมือนเดิมอะ เด่นๆก็มีอยู่แค่เนี้ย ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แรงมากๆเลยคือชาวมังกร แรงแรง เขาแรงมากชาวมังกรอะ กลับมานี่ก็คือแบบอาจจะอยากแค่เรื่องบนเตียงเท่านั้น มีการคลั่งรักเราอยากกลับมา โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีกรณีกันไปอะนะ กลับมาแย่งชิง เห็นเรามีเสน่ห์อะ กลับมา กลับมาเลย เออ นะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยมีการมอบของขวัญ เปเงินให้ของขวัญเพื่อขอโอกาส เพื่อขอโทษ เพื่อขอโอกาส มีคนมาง้อแน่นอน ส้มบอกเลยงานเนี้ย มีคนมาง้อแน่นอนนะคะ มีคนมาง้อ มีคนมาขอคุยด้วย แต่ตัวชาวกันเอง จะรู้สึกว่า โอเค ได้ เราไม่ได้คาดหวังด้วย ว่าจะให้คนเก่าเข้ามาในตอนเนี้ย เพราะเราไปโฟกัสอย่างอื่นน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าโอเคได้ ถ้ากลับเข้ามาขอโอกาสก็ได้ แต่ว่า ทนเอานะ ทนเอานะ คือให้ทน ทนเราที่ว่าเราจะให้โอกาสตอนไหนก็เรื่องของเราอะ ถ้าเกิดคุณตั้งใจทำจริงๆ คุณก็ทำไป ขอโอกาสก็พิสูจน์ด้วยการกระทำไป แต่เราไม่รีบนะ ที่จะแบบ เราไม่รีบที่จะ มีสถานะใหม่กับคุณอะมีสถานะแบบกลับมาคบกันชัดเจนเร็วๆอย่างเงี้ย คุณอย่ามาเร่งเราเด้อ <laughs> อย่ามาเร่งเรานะคะ คุณ คุณต้องให้โอกาสในการให้เราดูคุณยาวๆด้วยเนี่ย เออ ชาวกันจะเป็นแบบนี้ นะคะ เนี่ยส่องหนักมาก ส่องหนักมากก็เป็นชาวมังกร ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาดูกันที่ไพ่ Shadow Cap Tarot นะคะ The Chariot หัวกลับ อ่ะ เอ่อ คนมีคู่ก่อน แนะนำวิธีการวางตัวอย่างไรนะ คนมีคู่นะคะ ลดอีโก้หน่อย การไม่ยอมกัน การที่จะต้องเอาชนะกัน การอยู่ห่างไกลกันก็เป็นอีก แง่มุมหนึ่งของอุปสรรคความสัมพันธ์นะ ต้องจัดสมดุลในเรื่องการทำงานให้ดีนะคะ ปัญหามันคือการ การไม่ค่อยมีเวลา อยู่ด้วยกันมันก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะ มันทำให้เกิดการน้อยใจกันขึ้นด้วย แล้วก็ การที่ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่หรือความดื้อน่ะ ใช้อีโก้ใส่กันน่ะ ทั้งนั้นที่รักกันมากๆ แต่ก็แบบ รักกันมากๆอ่ะ แต่มันก็เกิดอาการน้อยใจกันเกิดขึ้นแบบเนี้ย มันเหมือนเอาอีโก้ตัวเองเป็นใหญ่อ่ะ ให้ลดค่ะ ให้ลด ไพ่บอกให้ลดนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะ คนโสดเนี่ย มีคนเข้ามา แต่ดูดีๆแล้วกัน อาจจะเป็นคนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติด้วย นะคะ พยายามอย่าหาคนที่ไกลมากเกินไป พยายามหาคนที่เขาสามารถที่จะมูฟเข้ามาใกล้เราได้ ทัศนคติตรงกันในเรื่องของระยะทาง เข้าใจใช่ไหมคะ ในการคุยกันตั้งแต่เริ่มแรก ถ้าเขาเป็นคนอยู่ไกล เขาจะต้องมีทัศนคติว่าสามารถมูฟเข้ามาใกล้เราได้ไหม หรือให้เราเข้าไปใกล้เขาได้ไหม ต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุยกันไปแล้วไม่มีเป้าหมายในการที่จะเข้ามาอยู่ใกล้กัน ส้มว่าระยะทางจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต การทำงานที่มากเกินไป จนไม่ได้ใส่ใจกันนะ ในเรื่องของคนโสดที่มีคนคุยนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ต้องดูคนที่ทัศนคติในการทำงาน ทัศนคติในเรื่องของระยะทางเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ นางฟ้าแนะนำอะไรชาวกันบ้าง ไพ่บอกว่า manifest success นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้ในเรื่องความรักมันจะเป็นความจริงนะคะ ความรักที่คุณต้องการ ความรักดีๆ ความรักที่คุณปรารถนานะ หรือว่าคนรักที่ดีนะคะ ส้มว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น อืม ถ้าคุณให้คุณค่าตัวเองด้วยนะ คนโสดอยากได้คนดีๆ คุณต้องให้คุณค่าตัวเอง ทำชีวิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จ นะ ทำชีวิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะร้องขอจากจักรวาลขอพรในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ แต่คุณก็ต้องทำตามที่คุณขอด้วย ให้คุณค่าตัวเองเยอะๆ ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จแล้ววันนั้นความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณเอง นะคะ Release นะคะ ปลดปล่อย toxic ทิ้งไปนะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic อะ ความหงุดหงิดใจ ความเบื่อ ความเซ็ง ความใจร้อนนะคะ เอามันออกไปนะคะ นะ สำหรับคนมีคู่ สำหรับคนที่ เอ่อ เป็นโสด ความรักเดิมๆเก่าๆ หรือความรู้สึกอะไรที่มันแบบติดค้างในใจ ควรที่จะปลดปล่อยแล้วให้อภัยตัวเองก่อน อันดับแรก เมตตาตัวเองก่อน ปลุกพลังบวก สดใสได้แล้วค่ะ เดินหน้าได้แล้ว ไม่ต้องไปจม กับอะไรเดิมๆเก่าๆแล้ว ใครเขาจะจมก็เรื่องของเขาไปเถอะ แต่เราอะต้องปลดปล่อยใจตัวเองให้ได้ นะคะ ตัวเราเองเนี่ยแหละสำคัญ ประมาณนี้เลยนะ นะคะ เดินหน้าได้แล้ว มอบความสดใสให้ตัวเองได้แล้วนะ อีกใบหนึ่งก็คือ เอ่อ learning new skills เป็นการเรียนรู้ ศาสตร์ใหม่ๆ คือไพ่ใบนี้เป็นการเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเรียน แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ มันคือการที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้แง่มุมใหม่ๆของคนรัก คนเดิมๆก็ได้ นะคะ เหมือนการปรับตัวกันไปนั่นแหละ เป็นหนังสือที่อ่านไม่มีวันจบค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้แง่มุมในหลายๆแง่มุมในชีวิต ธาตุแท้ ความรู้สึกนึกคิดต้องเรียนรู้กันไปอีกเยอะ นะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปอย่าเพิ่งเบื่อ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะ คนที่เข้ามา บางทีเข้ามาแลดูดี พูดจาดี แลดูมีเสน่ห์มากๆ ก็ต้อง ก็ต้องดูด้วยนะคะว่า เฮ้ย เขาแบบ มีเราคนเดียวจริงหรือเปล่า โสดจริงหรือไม่ ทัศนคติ อย่างที่ส้มบอกในเรื่อง เอ่อ การทำงาน ระยะทาง เข้ากันได้ดีหรือเปล่า นะคะ ไม่ใช่ว่าคุยกันไม่เท่าไหร่ ยังรู้จักกันไม่เท่าไหร่ เราคบกันแล้วเนี่ย ต่อไปมันก็อาจจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตกเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น พยายามเปิดใจคุยกัน นะคะ ค่อยๆนะ ค่อยๆเปิดใจคุยกันเรียนรู้กันไป นะ แล้วจะทำให้เรารู้ว่า เออ เราเข้ากันได้จริงไหม ยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะลงใจ หรือมีสถานะก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวกันนะ ขอให้ชาวกันทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็โชคดีในความรักทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ